สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวช่องเกษตรบ้านเฮา ที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อครับ ที่พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดต ความคืบหน้าการทำเกษตรของช่องเกษตรบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับ ตอนนี้ก็ได้ลงบักนาวไปแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ แต่มื้อนี้ มาเจอสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะเสียใจเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า จากภาคอีสานนะครับ พยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่า จะมีฝนตกนะครับลงมา เมื่อวันที่แปดกับเก้านะครับ วันที่แปดเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ทางย่าผมนะครับได้เสียไปนะครับ เพิ่นเสียชีวิต ซึ่งยากการทำบุญนะครับก็ ก็มื้อนี้ก็บ่ทันแล้วอยู่เด้อครับ มื้ออื่นสิแจกข้าวหาเพิ่นนะครับ ก็เลยแวะมาเบิ่งสวน ซึ่งวันที่แปดฝนบ่ตกแต่มาตกวันที่เก้าคือมื้อนี้นะครับ ฝันแทบสลายเลยครับพี่น้อง เบิ่งมากับลูกชายครับสุดหล่อ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ฝันสลายเลยครับแปลงผักชีผม สิบ่ได้กินดอกเบิ่งทรง เบิ่งครับพี่น้อง ทั้งบักข้าวโพด บักถั่ว บักบวบ บักแตง ไปเบิดเลยครับ บ่เป็นหยัง นี่แหละธรรมชาตินะครับมันฝืนบ่ได้นะพี่น้องเนาะ เราก็ต้อง ทำใจยอมรับได้ นะครับ แต่โชคดีนะครับ ความโชคร้ายในความโชคดีก็จะมีอยู่ครับ แปลงผักบุ้งนะครับ คุณครับลูกไส้เราเบิ่งครับเพิ่นผักบุ้งยังบ่ท่วมนะครับ อยู่คูนาใกล้ๆคูนานะครับ ไผจะไปคิดว่าหน้าฝนเอ้ยไผจะไปคิดว่าหน้าหนาวนะครับฝนสิตกโอ้ยพี่น้องเอ้ย มันฝืนบ่ได้เนาะธรรมชาติเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เขาจะยอมรับครับทำใจยอมรับให้ได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง ตายกับปลูกไม้พี่น้องอย่าท้อครับ อย่าท้อนะครับ พาพ่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำครับ หลังจากห่างหาย ไปหลายมื้อติดภารกิจเกี่ยวกับ ย่าเสียชีวิตนะครับ ก็บ่ทันแล้วหรอกครับมื้อนี้บ่ทันแล้วเลย ก็สิเฮ็ด ให้เพิ่นมื้อแลงที่มี หมอลำมางันนะครับ หมอลำน้อยๆนะบ่ใหญ่ดอกครับหมอลำน้อยๆ มางัน เฮ็ด เพื่อย่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขตที่ผมอยู่คือร้อยเอ็ดนะครับ โควิดบ่ได้ระบาดนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องโควิดก็สิป้องกันอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นป่าวประกาศมาอยู่ว่าให้ป้องกันใส่แมส ใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ก็ เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัยเนาะว่าเป็นหยังคือ โควิดคือเอาหมอลำมาลงได้นะครับหมอลำน้อยนะครับหมอลำขนาดน้อยบ่ใหญ่ดอก <coughs> ครับกับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ ช่องเกษตรบ้านเฮานะครับพี่น้อง บ่มีหยังปลูกใหม่นะพี่น้องเนาะ สู้ๆครับ มื้อนี้ล่มมื้ออื่น ใช่ว่าเฮาสิล่มได้ทุกมื้อนะครับ มีมื้อนึงอ่ะเฮาต้องยืนขึ้นแล้วก็ ยืนด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรง ในเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็ความอดทนนะครับหลายๆเรื่อง นะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีนึงฝนตกมาผมก็น้ำผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดี เบิ่งไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากดูแลตัวเองนะครับสำหรับโควิด แต่ร้อยเอ็ดนี่ตอนนี้บ่มีแล้วครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับการอย่าตกนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านช่องเกษตร บ้านเฮาก็จบก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จากช่องเกษตรบ้านเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ